ในตอนนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณหน้าอ่าวนาจอมเทียน ในเขตพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้ห่างจากชายฝั่งนาจอมเทียน ใกล้กับโอเชียนมารีนาประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งผมนั้นได้นำกล้องซูมไปในระยะ 3,000 เมตร ให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศ ขณะที่เพลิงนั้นกำลังโหมลุกไหม้เรือยอชต์2ชั้น ซึ่งเป็นเรือยอชต์สุดหรูลำนี้ คาดว่าจะมีมูลค่าหลายล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ผมจะมาสรุปข้อเท็จจริงให้ทุกท่านทราบภายหลัง ส่วนภาพบรรยากาศในตอนนี้นั้น เป็นภาพที่เรือดับเพลิง ซึ่งเป็นเรือของโอเชียนมารีนานั้น ได้วิ่งออกจากชายฝั่งเข้าไปช่วยเหลือ ร่วมกับเรือประมงและเรือของเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่ตำบลนาจอมเทียน เข้าทำการตรวจสอบและระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่อยู่บนเรือ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ในตอนนี้ เพลิงนั้นได้โหมลุกไหม้มาก่อนหน้านี้แล้วนานกว่า1ชั่วโมง และก็มีเจ้าหน้าที่นั้นได้ออกไปให้การช่วยเหลือดังที่ปรากฏในตอนนี้ ส่วนจะมีรายงานว่ามีผู้อยู่ในเรือกี่รายนั้น และมีผู้ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้หรือไม่นั้น เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ทราบกันในโอกาสต่อไป เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ทุกท่านไปฟังคำสัมภาษณ์จากผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่บริเวณชายฝั่งนาจอมเทียน และได้เห็นเรือลำนี้นั้น ก่อนที่จะเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้น เราไปฟังคำสัมภาษณ์ของเขากันนะครับ โอเคเอาดิเอากัน
มีแต่เรือไอ้นั่นไปลำเดียว
พี่ครับ พี่ช่วยเล่าตอนเหตุการณ์ที่พี่ได้เห็นประสบพบเรือลำนี้ไฟไหม้ยังไงครับ ตอนนั้นนะฮะ
อ๋อ เรือลำนี้น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวมันเนี่ยมันวิ่งมาอยู่ตรงเนี้ย
หน้าอ่าวนาจอมเทียนเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับผมก่อนถึงโอเชียนนี่แหละน่าจะเข้าที่นี่แหละเพราะว่าน่าจะมีลูก
ครับ ครับ คือเขากำลังวิ่งเข้ามาจากกลางทะเลกำลังจะเข้าฝั่งแล้วครับ
ใช่ครับผม
แล้วมันเกิดยังไงขึ้นครับพี่
วิ่งกลับมาจากเกาะล้านทีแรกก็เห็นยังนั่งคุยกันกับหญิงก็อยู่ว่าเอ๊ะทำไมเรือลำนี้มันเร่งควันดำจังพักเดียวมันจอด
ครับ
ทีนี้ไฟมันเริ่มลุกไง
ครับ
เราก็เลยคุยพี่ว่าใส่มันใจนี่แล้วไฟลุกแน่ไฟไหม้แน่เลยแล้วมันจะมีเรือวิ่งออกมาจากเขื่อนเป็นเจ็ตสกีวิ่งไปลำนึงแล้วเรือใหญ่วิ่งไปช่วยอีกลำนึง
ครับ
ทีนี้ก็เลยโทรแจ้ง169
อืม
ว่าให้เขาประสานที่ทางน้ำที่ว่าน่าจะเป็นไฟไหม้แล้วล่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อ ก็คือว่าเรือลำนี้วิ่งมาจากทางเกาะล้านที่จะเข้ามาที่โอเชียนนี่
ใช่
แต่ระหว่างทางที่พี่เห็นนี่คือควันมันท่วม
ใช่ครับ
นึกว่าเกิด
นึกว่าเขาเร่งเครื่อง
นึกเขาเร่งเครื่องสุดท้าย
ใช่แต่เขามาจอดอยู่ตรงนี้เองธงแดงๆตรงเนี้ย
ครับ ไอ้ที่ไปไกลขนาดนั้นคือลมมันพัดไปเหรอครับพี่
ใช่ลอยตามลม
คลื่นลมพัดไปนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหัวน้ำขึ้นเลยมันจะไหลไปทางนี้
อ๋อ ไปทางพัทยานะ
ใช่แล้วลมด้วยลมมันอัดไปมันลอยไปถึงนู่นเลยผมก็ดิ่งไว้ตรงนี้เอง
ครับ ครับพี่ ครับ
แป๊บเดียวเองครับประมาณ
อ๋อ
นี่มันอยู่ประมาณ
ก็แสดงว่ามีคนอยู่บนเรือนะพี่นะ
มี
ครับ ครับ
นักท่องเที่ยวแน่
ครับ ก็คือ
เรือวิ่งออกไปรับ
สรุปก็คือว่าเรือลำนี้กำลังกลับเข้าฝั่ง แต่มาเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมครับ
นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่เกิดเหตุแล้ว คลื่นลมนิดหน่อยครับแต่ไฟเริ่มบางเลย
ครับตอนนี้มาดูที่เกิดเหตุครับกำลังเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ครับ
เออใช่
ครับกำลังทำการดับเพลิงกันอยู่ครับ อยู่หน้าแอมบาสเดอร์ครับอยู่แนวประมาณ จากที่ประมาณกี่ไมล์เนี่ยออกมา
ไม่แน่ ออกจากเชือกมาประมาณ5 โล
ครับออกจากโอเชียนอยู่ประมาณ5 กิโลครับตอนนี้กำลังระงับเพลิงกันอยู่ครับ ตอนนี้เพลิงกำลังยังลุกไหม้อยู่ครับยังไม่
หน้าแอมเบอร์ ผักก็ ชั้นสองไม่ไหม้หมดแล้วอ่ะ
หมดนะ
ใช่มีแค่ตรงนี้สองชั้น
ไม่เหลือนะไม่เหลือนะ ตอนนี้กำลังลุกลามไปเลยนะครับ ก็ได้ ผู้โดยสารหรือก็ขึ้นหมดแล้วครับ
มันลุกหลังใน
ตอนนี้เพลิงก็โหมขึ้นอย่างไม่หยุดครับรุนแรงมากครับ
เชือกแล้วเรือนั่นติดเชือกเลยอ่ะ
ต้องถังเพิ่มอ่ะ
เนี่ย ปัดเชือกเลย
เชือกเข้าไว้จักเชือกเข้าไว้จัก เอาไว้สิ
ได้ไหม ไม่พอต้องไปเอาถังเพิ่มมันลุกขึ้นมาแล้ว ต้องไปถังดับเพลิงเพิ่ม
มันไม่จะทันหรือเปล่าเนี่ย
มีป่ะ เมื่อกี้ผมมาถังนึงไม่พอเดี๋ยวต้องที่มีเบอร์เจ๊เหรอ
ดีไม่มีลูกค้า
มีคนป่ะ อ๋อไม่มีลูกค้านะ ถังเลยถังโอเคครับตอนนี้กำลังมาทำการช่วยเหลืออยู่ครับ ระวัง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 สักระวังนะสักระวัง ตอนนี้เพลิงกำลังไหม้อยู่กำลังลุกไหม้อยู่ครับ เดี๋ยวไม่ถนัด ระวัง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  โอเคโอเคถอยหลังนิดนึงสักระวัง สักระวังนิดนึง ระยะนี้ก็ได้ระวัง
ในตอนนี้เวลานั้นก็ล่วงเลยมานานเกือบ2
ด้านหน้ากำลังลุกอยู่ครับ
ชั่วโมงแล้วเรือดับเพลิงที่เข้าระงับเหตุนั้นก็ยังไม่สามารถสกัดเพลิงไว้ได้คาดว่ากลุ่มควันไฟที่พวยพุ่งอยู่ในตอนนี้น่าจะเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในเรือจำนวนมากทำให้เพลิงนั้นยังไม่มีทีท่าที่จะสงบลงตอนนี้นะครับเรือนั้นได้ลอยออกจากอ่าวตำบลนาจอมเทียนมุ่งหน้าไปทางอ่าวเมืองพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและอยู่ห่างออกจากชายฝั่งออกไปเกือบ10 กิโลเมตร ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายทั้งเขตพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนและเขตเมืองพัทยานั้นกำลังระดมกำลังกันเข้าให้การช่วยเหลือและฉีดสกัดน้ำเพื่อที่จะดับเพลิงบนเรือลำนี้ให้ลงได้นะครับส่วนเรือลำนี้นั้นจะเป็นเรืออะไรนั้นและค่าความเสียหายมูลค่ามากน้อยแค่ไหนผมจะมาสรุปให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปแต่นับเป็นความโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้